ไอ้นี้เลยโม แตก นี่แหละของจริงก้าวกระบี่เดียวได้ เป็นไงเมื่อกี้ของจริงเลย พลังใกล้เคียงกันอยู่เดี๋ยวขอดูก่อนหมวดไหนคือปักธง พลังผม33 33,000เองไม่ต้องกลัว อย่าไปกลัว ผมว่านินจาได้เปรียบ ผมเคยสู้ใน pvp อยู่ ทักษะการต่อสู้นี่ไงอันนี้ปักธงเพื่อหารือก็คืออันนี้ ปักธงเพื่อหารือ เอ้ยปักธงเพื่อหารือนะครับอ้าวกดไม่ได้
มันนับอยู่
เอามาแล้วโอเค
มอนไหมนะ
คน
มันโดน มันโดนมอนไหมนะ
ไหนมอน
หรือคน
คน
อ้าวคนเหรอ
ไม่มีมอน
อือ
ลอย ตายยากตายเย็นจังวะ ผมแม่งครึ่งหลอดละ มันกระโดดไอ้นี้นี่หว่า
เฮ้ยเจ้ากระบี่เดียวดายมาว่ะ
ยังไม่อันติเลย โอ้คอมโบพลาด
อะไร
เข้าไปด้วยอย่างท่านี้ ไม่โดนหรอก มันกระโดดพุ่งได้เว้ยไม่โดน
อ๋อกระโดดพุ่งได้เพิ่งรู้
ใช่กระโดดพุ่งหนีได้ใช่สตัน เฮ้ย ตาม อัดสตันต่อโอ้โหไม่โดนหนี ไม่เป็นไร กระโดดพุ่งได้เว้ย ใช้สกิลอะไรทางนั้น อย่าไปไกลมันโดนมอนตรงนู้นนะเอาสตัน เออ ล้ม ล้มนอน หนี ตาม
เฮ้ย เฮ้ย สู้กันนานว่ะ
โอเคงั้นผมนอนแล้วครับฝันดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวไปนอนแล้วเหมือนกัน
โอเคฝันดี
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไอ้นี้เลยโม แตก นี่แหละของจริงก้าวกระบี่เดียวได้ เป็นไงเมื่อกี้ของจริงเลย สู้กันโคตรนานไอ้เหี้ยเกมเปรตนี่
เหนื่อยจริง
พลังตอนนี้ 30,000 นะของผมอะเพราะว่าเหมือนมันเปลี่ยนอาวุธไม่ใช่อาวุธนี้แล้วมันก็แบบ
แล้ว NPC เก็บยังไง
ฮะ
เก็บ NPC ยังไง
ให้มันใช้มาก็ได้ NPC
อ๋อ
ต้องไปถอดออก บูตึง ยิงไกลนะบูตึงอะบอกเลย บูม บูม ไม่สตันเหมือนกันใช่ไหม
อืม
ไม่เหมือนกระบี่ใช่ไหมมันแบบเห็นยังเคลื่อนไหวแบบสนุกสนานด้วย
ใช่ใช่
กระบี่นี่แม่งล้มล้มลุกลุกล้มล้มลุกลุก เออ หรือ
แล้วว่ามันทำแบบ
ว่าโดนดีดออกไป
เฮ้ย มันโดนดีดแต่ว่ามันเคลื่อนที่ได้ไง
ใช่
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยดูดิ
เฮ้ย
ยิงฟรีเนี่ย
อะไร เอ้ยไอเนี้ยลอย
โดนอะไรอ่ะโดนท่าอะไร ไม่
ไม่รู้อ่ะโดนลอยอ่ะ หรือว่า NPC ไม่รู้
NPC หรือเปล่า นี่เดี๋ยวผมกด
น่าจะ
NPC นี่ นั่นนี่คือ NPC เว้ยอ๋อนี่ท่านี้กระเด็นเลย โดนไปครึ่งหลอด กระบี่คล่องตัวกว่า เนี่ยโดนไปครึ่งหลอด เนี่ยใช้สกิลไม่ได้แป๊บนึง เอา ยิ่งอยู่ห่าง ได้เปรียบนะพูดถึงอ่ะ
เนาะ
กระโดดไม่ได้ ลงอัคระ โดนปั่นเนี่ยลอย จอดำประมาณว่าสกิลดำ เค เร็วว่ะมันเร็วเว้ย มึงมาดิไอ้ดิเหี้ย นี่อันติบูตึงเว้ย ดู ยิงไปไหนของมันนั่นน่ะ
ยิงอะ เขายิงอะไรอะครับ
อันติบูตึงเว้ยเออ แพ้ เอ้ย ผมว่าแม่งเพราะมันอาวุธแดงแน่นอนต้องเปลี่ยนแล้วล่ะผมเปลี่ยนเซตเป็นกระบี่ดีกว่า เอากระบี่อีกสายหนึ่งมาตบดีกว่า ลองดูสกิลกระบี่สาย น่าจะสู้ได้เหมือนบูตึงน่าจะพลังแบบ ยังกล่องก้อยอยู่มั้ง ยังไม่ตึงกระบี่น่าจะตึงกว่า สายนี้มีตัวทองเยอะ ชาร์จบอม เออไปดี เออนี่คือสกิลพุ่งเว้ย พุ่งเว้ยไอ้เหี้ยลอยยาวด้วยนะ อือหือ มันมีสกิลพุ่งนี่หว่า
มี
เดี๋ยว พุ่งเหรอ ชาร์จตัวทองเออล้ม ล้มล้มล้ม ล้มก้าวกระบี่ไปเดี๋ยวรอ จึ๊ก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 เฉือนเฉือนชงหลงพุ่ง พุ่งตามแล้วก็ชาร์จตัวทอง กวาดแล้วก็สี่ตาม แล้วก็5 step ปัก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 ลอยแล้วก็จึ๊กเฉือน โอ้ย combo combo นี่มันกระบี่มูล ลอง เจอกระบี่มูลเว้ยลองดูท่านี้กระบี่มูลโคตรฮา
คือมันเอาซีซีไปลงให้กระบี่หมดเลยใช่ไหม
เฮ้ยลองดูโมเรายืนเฉยๆนะดูท่านี้เดี๋ยวเพิ่งตีนะดูท่า3นี้นะนี่ท่า3อยู่ตรงนั้นแหละดูนะ กระบี่มูล เมื่อกี้อ่ะผมยังไม่ได้เอาตัวนี้ออกมาไหมจริงๆเราต้องเก็บ
อืม
NPC เว้ยไม่งั้น NPC มันสู้กันเดี๋ยวผมทำแบบเนี้ยเห็นไหมเห็นตัวดำนี่มันจะไปตามสู้โมเห็นไหมดูดิ
อ่ะ เก็บยังไง อืม
ใช่ก็คือใช้สกิลของ NPC เว้ย
อ่ะแต่เราไม่เห็นมีเราของเรามันเป็นสับอาวุธแทน
ทำได้ แล้วทำไมไม่เล่นเซต2
ฮะ
เนี่ยเซต2อู้
เฮ้ย
โดนชุดใหญ่ อันนี้สกิลกระโดด
เฮ้ย
stun ต่อ ลอยแล้วก็พุ่งเข้าไปทำ damage ต่อ <laughs> ไม่ได้กด เอ้ยไม่เล่นนินจาวะ
เฮ้ย
อันนี้ทำ damage ระยะไกล ไม่เล่นนินจาเนี่ย เขาทำ damage แล้วตัวนี้กาก เข้าไป โอ้โหหลบทัน อันนี้ผม stun ถ้าผมกดหนีก็คือมันจะหนี damage ระยะไกลไปเลย ท่า3แสดงว่ากระบี่ทำให้ล้มบ่อยเว้ยดูดิ
ใช่ใช่
แล้วทำไมโมไม่เอานินจานินจาน่าจะล้มอันนี้กระบี่ตาม ท่านี้ กระบี่ damage ทวนไม่ได้เรื่องเลยทวนไม่มี damage จัดไปดิ stun หนีไม่ได้ หนีไม่ได้ยาว stun ขึ้นมา โดนอีก มาดินินจาตึงๆหน่อยดิ หรือว่าพลังห่างกัน 3,000 สู้ไม่ได้แล้ว
เราว่าตอนนี้เราปิงขึ้นไป151นะ <chuckles> ใช่ตอนที่แบบก้าวกระบี่อะ
จริงไหม
<chuckles>